สวัสดีค่ะมื้อนี้บ้านสวนแม่หล่ำสิไปส่งลูกส่งหลานหน่อยพี่น้อง หลานกำลังแต่งตัวให้หลานน้อยอยู่ เต้นยุ่งยากยุ่งยากอยู่ มันจะมืดแน่แล้วจ้ะมืดกับเบิ้งเอามันมืดมันมืดมันมืดนะคะ มาใส่เท้าก่อนลูก
แต่ความเป็นจริงมันสว่าง
กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปวันนี้วันอะไรนะวันศุกร์วันธรรมะใช่ไหม
ใช่
วันธรรมะ
วันวิทยาศาสตร์
อามใส่หมวก
เราก็ต้องไปเราก็ต้อง
อามหมวก
หนูใส่อะไรนะ
รีบไป
ใส่หมวก
เผื่อมีการแข่ง
ใส่แมส
ใส่แม่หนู
ใส่แมสหนู หนูจะไปเรียนที่ไหน
หนูซิ่ง
หนูซิ่ง
ต้องรีบไปแม่เพราะว่าวันนี้วันวิทยาศาสตร์
เอาแขนใส่
วันวิทยาศาสตร์แบบจะแข่งแบบ
หันข้างหลังมาดี
แม่
ยิ่งใหญ่เลย
ๆฮะ
นี่แม่
อะ
เอาแขนใส่
วัน
บ๊ายบายก่อนไปเรียน โอ้ยทางไปโรงเรียน บ๊ายบายบ๊ายบายเจ๊ ทางไปโรงเรียน เห็นไก่ตอกป่ะจ้ะไก่ตอกไก่ตอก ไก่กำลังกินเหยื่อ <laughs> ขึ้นทางดีแล้วพี่น้อง ขึ้นทางลาดคอนกรีตแล้วเมื่อกี้นี่ทางลูกรัง แน่ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยนะหมาหมาเด็กๆ มาถึงโรงเรียนแล้วมาถึงโรงเรียนแล้วไอจีลงสิลูกลงลงมาพี่กัดเดินไปแล้วพี่กัดมีการบ้านไหมล่ะ อย่าลืมส่งครูนะถ้ามีการบ้านน่ะ โรงเรียนร่มรื่นพี่น้องต้นไม้หลายหลายต้นไม้เยอะมากโรงเรียนสีเขียว ไมจีลงมาลูกลงมาลงมาถึงโรงเรียนแล้วลงมา เร็วๆ ถึงโรงเรียนแล้วลงมาเลยไปโอ้ยเข่าติดขาลูกข่อย ไปยัง เดินเลยเดินเดินเร็วๆเดิน มาเร็วๆเร็วๆเดินไปข้างหน้าเลย เดินไปข้างหน้าเร็วๆ มีสนามเด็กเล่นอันนี้สนามเด็กเล่น ต้นไม้ร่มรื่นสนามเด็กเล่นนะคะนี่สนามเด็กเล่นเห็นไหม มีที่ให้เด็กเล่นด้วยร่มรื่นมาก รถเพื่อนรถเพื่อนรถเพื่อนเดินไปดีๆ นี่โรงอาหารอันนี้โรงอาหารของโรงเรียนนะคะสะอาด อันนี้ที่จอดรถนักเรียน ศูนย์เด็กเล็ก อันนี้ของศูนย์เด็กเล็กนะคะ อันนี้อะไร อันนี้อนุบาล3อนุบาล2อันนี้ของเด็กเล็กของน้องไอจี มีสนามเด็กเล่นด้วย อันนั้นตึกสร้างใหม่ ศูนย์เด็กเล็กไอจีถอดรองเท้าก่อนลูกครูยังไม่มาเลย ถึงแล้ว ถอดรองเท้าลูก ใช่ ถึงแล้วถึงแล้วไอจีมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยค่ะ เพื่อนมาเยอะแล้วนี่น้องไอจีนอนกินนมอยู่นะคะนี่คุณครูเปิดอะไรให้ดูคุณครูเปิดไดโนเสาร์ อันนี้ปอเด็กเล็กนะคะปอเด็กเล็กของห้องของน้องไอจี เรียบร้อยดูที่มีชั้นวางที่นอนกระเป๋าโอเค สะอาด กลับแล้วค่ะเดี๋ยวตอนเย็นยายมารับเด้อบ๊ายบายกัน ไอจีบ๊ายบายกันน้ำพริกบ๊ายบายเดี๋ยวยายมารับเด้อบ๊ายบาย ทำอะไรกันอันนี้ห้องของออกัสนะคะ นี่ห้องของน้องออกัส ทำอะไรกันลอกการบ้าน ลอกการบ้านใครลอกของใคร ใครลอกของใครการบ้านนี่มีหลักฐานแล้วนี่อัดวิดีโออยู่นี่ จะอัดวิดีโอส่งครูแล้วนี่ใครลอกการบ้านใคร โอ้ยไม่เอาแล้วเรียนหนังสือลอกการบ้านไม่ดีไม่ดี อัดวิดีโอเป็นหลักฐานแล้วองครูเอ้ยมาเอาเลยเด้อหลักฐานในห้องเนี่ย อัดวิดีโอไว้หมดแล้วเนี่ยเห็นไหม ออกัสลอกเพื่อนหรือเพื่อนลอกออกัส อย่าลอกกันนะลูก ห้ามลอกกัน อันนี้ห้องของน้องออกัสนะคะ โรงเรียนมีอาหารกลางวันให้เด็กๆนะคะมีไผ่กิมซุงนะคะไผ่ ดูหน่อไผ่ได้พี่น้องหน่อบางง่ายนึงเอาไว้ทำอาหารกลางวันให้เด็กๆนะคะหน่อไผ่ ที่โรงเรียนเขาจะมีอาหารกลางวันให้เด็กๆอันนี้เห็ดขึ้นนะคะป่า โรงเรียนเขียวขจีมีหน่อไม้ไว้ทำอาหารกลางวันให้เด็กๆก็มีบ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลาทำอาหารให้เด็กด้วย อันนี้บ่อเลี้ยงปลาค่ะ เวลานั่นไม่มีกับข้าวเราก็มาเอาปลาที่นี่ไปทำอาหารให้เด็กๆคือโรงเรียนที่นี่เขาจะ มีสัดส่วนแบ่งสรรปันส่วนไว้เป็นล็อกๆเป็นที่ๆค่ะ โรงเพาะเห็ดก็มีแต่ไม่ได้เอาให้ดูนะคะโรงเพาะเห็ดอันนี้จะเป็นบ่อปลาจ้ะ บ่อเลี้ยงปลาทำอาหารกลางวันให้เด็กๆ จะมีรถรับส่งจะมีรถรับส่งด้วยเพราะว่าจะมีเด็กมีเด็กบ้านอื่นมาเรียนที่นี่ด้วยค่ะเขาจะมีรถรับส่งคือจอดอยู่ตรงโน้น มองเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นวัดอ่ะนี่วัดป่าวัดป่าด้วยจ้ะวัดป่าบ้านเขากระแต ร่มรื่นพี่น้อง ต้นไม้เต็มเลยร่มรื่นมาก ร่มรื่นธรรมชาติจ้ะ ก่อนจะถึงโรงเรียนก็ก่อนจะถึงโรงเรียนก็ไอ้ผ่านวัดก่อนนะจ๊ะ ก่อนจะถึงโรงเรียนก็ผ่านวัดก่อนจะเข้าหมู่บ้านก็ผ่านวัดก่อน มาก สีส้มเลย จีมาแล้วมาลูกมาขึ้นรถแล้ว ขึ้นซาเล้งเราเนี่ยขึ้นซาเล้งเรา ไปลูกขึ้นเร็วๆโอ้ยจะไม่ขึ้นตรงนี้ยายขับรถไม่ถนัดนะ วันนี้ไม่เป็นแถวเลยวันนี้แตกซากกันมาเลย หนูไปนั่งที่เก่าเลยนะตรงนี้ยายขับไม่ถนัดนะ นั่งสองคนไม่ได้นะข้างหลังเนี่ย ไอจีไปนั่งที่เก่าเลย เด็กเลิกโรงเรียนแล้วนะคะกำลังมารับเด็กกลับบ้านค่ะเต็มซาเล้งเลยเต็มไหมอ่ะนั่งดีๆยายจะพากลับแล้วนั่งดีๆเด้อ นั่งดีๆเด้อ เต็มยางมาหมดยาง มาหมดกลับแล้วนะ โอเค จุดที่หนึ่งลงไปแล้ว อะไรล่ะ อีหยังล่ะเหมย โอ้ยของเล่นใครน่ะใครได้ของเล่นว่าลงย่างไอ้ จุดที่หนึ่งลงแล้ว
ของหนูเลย
หาของใครลูกเดินดีๆพาน้องข้ามถนนดีๆเด้อวางรถไปข้ามไปเร็วๆ
มีกะปี
นี่จุดที่สอง โอ้ยไม่ขอบคุณเลยเนาะจะได้ขี่อีกไหมเนี่ยฮะ ตายแล้วตายแล้ว กล้องยังไงน้ำพุนม อ้าวน้ำพริกก็ได้นมเยอะแต่ว่า จุดที่สามบ้านน้ำพริกโอ้ยน้ำพริกได้เยอะไอจีจุดสุดท้ายลูก น้ำพริกได้นมเยอะจังวะ ไปเราไปบ้านเราเหลือ เต็มจากเต็มคันรถพี่น้องจากเต็มคันรถเหลืออยู่สองเหลืออยู่สองสหาย <laughs> ไอจีกับออกัส ลงหมดแล้วพี่น้องจากเต็มรถเด้อ ส่งตามจุดตามจุด บริการฟรี <laughs> บริการฟรี ไม่สวยแต่พึ่งได้จ้า ไม่รวยแต่รวยน้ำใจนะคะไม่รวยเงินรวยทองแต่รวยน้ำใจค่ะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ตามมีตามเกิด ช่วยเหลือกันพี่น้องร่วมบ้านพี่น้องร่วมโลกจ้าเนาะ โอเคเดี๋ยวถึงบ้านเราจุดสุดท้ายค่ะ น้องไอจีกับออกัสถึงบ้านแล้วอันนี้จุดสุดท้ายจ้าบ้านกับของพี่น้อง ช่วยเหลือกันไปพี่น้อง บางคนพ่อแม่เขาไม่มีรถรับส่งเราก็เอามาด้วย เพราะจังไดเฮากับผ่านมาทางเดียวกันพี่น้องช่วยเหลือกันไปเนาะช่วยเหลือเท่าที่เฮาช่วยได้เนาะจ้าเนาะช่วยเหลือกันไปพี่น้องร่วมบ้าน มีหยังก็ซอยกันพอซอยตามที่เฮาซอยได้แหละจ้า อะไรลูกจ้าจ้าสวยๆจ้า หนูไปไหนมานะ หนูไปไหนมา
เอาขนม
เรียนที่ไหน
เอาขนม
เออขนมละใครเอาให้
คุณครู
ครูอะไร
ครูอ้อม
ครูอ้อมกับครูอะไร
ครูน้อง
ครูน้องกับครูอ้อมโอ้ยแล้วหนูรักใคร
รักครูอ้อม
รักครูอ้อมกับครูอะไร
คุณครูจี
คุณครูจีบ๊ายบายอากาศ อากาศบ๊ายบายมาถึงบ้านแล้วครับ อากาศถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ